How the single lady, how the single lady, how the single lady, how the single lady ไปไปไปแป๊บไปไปไปแป๊บสวัสดีครับ กลับมาอีกหนึ่งวันกับ The Ton Hero Channel มาวันนี้เราห่างหายกันไปนานเหลือเกินกับรายการอวดของเดย์ Thank God It's Friday yeah ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการนะครับผมน้องๆท่านผู้ชมคนใดนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ และผ่านไปผ่านมายังไม่ได้กด subscribe นะ รีบกด subscribe กันเลยนะครับ เพราะเราจะมีกิจกรรมดีๆแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆที่เราจะเกิดขึ้น และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับอวดของในวันนี้เราจะโชว์กันกับ Justice League ใน wave ที่ 3 นะครับผมเป็น wave ที่บอกได้เลยว่าเป็น wave ที่มีพวก weapon นะครับก็คืออาวุธ และก็จุดขยับเยอะแยะมากมายเลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าสินค้าประเภทนี้นะครับ เรานะครับบอกได้เลยว่ามีแหล่งที่ขายนะครับที่ร้านกัปตันทอยนะครับผมน้องๆคนใดสนใจพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ลงไปนะครับใน description เนาะที่สำคัญของเล่นแบบนี้เนี่ยขายใน Shopee ก็มีนะที่เป็นของกัปตันทอย ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ 51-61% นะครับของแต่ละตัวน้องลองกดเข้าไปลิงก์ข้างล่างได้ที่พี่ต้นจะแชร์นะครับผมนะมาเรามาลองดูรีวิวกันไหมว่า แต่ละตัวละครจะสวยขนาดไหนและตัวละครนั้นมีอะไรกันบ้าง ตามพี่ต้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นจะรวบเก็บก่อน นะเดี๋ยวพี่ต้นจะใช้วิธีการรีวิวแบบนี้ครับน้องๆ พี่ต้นจะโชว์แพ็กเกจของแต่ละกล่องก่อน แล้วก็จะค่อยๆ แกะทีละตัวแล้วมาเรียงแล้วก็อธิบายทีละตัวเลยนะครับผม กล่องแรกนะครับเป็นแบทแมนนะครับ ในเวอร์ชันตรงนี้เขาจะเขียนว่าแบทแมนเป็นเวอร์ชัน Night Cop นะครับ Night Off ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบกลางคืนนะครับผม ประเด็นคือที่พี่ต้นชอบมาก น้องๆลองดูนะ มันมีสายข้างหลัง นี่ครับผมนี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็แพ็กเกจตัวนี้นะครับเป็นงานของ Mattel นะครับผม และได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ต้นอยากจะบอกน้องแล้วว่า ถ้าน้องๆคนใดสนใจนะครับที่จะหาของเล่นแบบนี้ ลองดูลิงก์ข้างล่างได้นะ ร้านกัปตันทอยมีขายทุกตัวเลยนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งที่เราจะรีวิวกันนะครับนี่ต่อไปตัวที่ 2 ก็เป็นแบทแมนอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเดี๋ยวพี่อ่านก่อน เป็นแบทแมน Hydro Raptor นะครับหรือ Hydro Glider อ๋อเป็นเวอร์ชันที่มีอุปกรณ์การขุดแบบนี้นี่เห็นไหมนะครับนี่เห็นไหมครับน่าเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็ตัวสูทก็จะเป็นสีทองทองหน่อยนะครับผมนะแพ็กเกจก็จะเป็นงานแบบเดียวกันนะครับผมเป็นกล่องแบบนี้นะโอเค ต่อไปตัวที่ 3 ตัวนี้พี่ต้นชอบสุดทั้งนั้นที่พี่ต้นเป็นคนไม่ชอบซูเปอร์แมนนะแต่พี่ต้นก็ถือว่าชอบนะพี่ต้นไม่ได้บอกว่าไม่ได้ชอบซูเปอร์แมนแบบอย่างเช่น ตัวละครไม่ดีเลยนะพี่ต้นรู้สึกว่าในเวอร์ชั่นที่ทำมาเป็นของเล่นแบบนี้มันทำแล้วแบบดูไม่สวย แต่ตัวนี้สวยมากเลยนะครับผมเป็นแบบนี้น้องสังเกตเห็นไหมสิ่งที่พี่ต้นสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ครับนี่ตัวโอ้โทษทีครับตัวนี้เป็นพลังวงแหวนไฟ และถ้าเราหันไปดูข้างหลัง มันปล่อยเป็นพลังเลเซอร์ไฟโดยการที่เราเอาวงแหวนมาประกอบกัน เดี๋ยวพี่ต้นจะทำให้ดูนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบเนี่ยมันก็จะเห็นอย่างนี้ ที่สำคัญตรงนี้เป็นผ้าจริง ๆ นะครับผมเห็นไหม นะครับนี่คือตัวที่ 3 ที่เราจะแกะกล่องกันในวันนี้เนาะตัวที่ 4 นะครับผม ตัวนี้พี่ต้นถือว่าเป็นอะไรที่ cool kiss มากๆ ก็คือเจ๋งมากตรงนี้ครับ น้องเห็นอุปกรณ์พวกนี้ข้างหลังไหมมันเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกับว่าเป็นวงแหวนที่พับได้ เดี๋ยวพี่ต้นจะพับให้ดูเนาะที่สำคัญตัวนี้เป็นงานแบบงานเรืองแสงนะครับ เป็นตัวใส เดี๋ยวพี่ต้นจะลองฉายไฟเข้าไปดูว่ามันจะใสขนาดไหนนะครับ นี่คือตัวที่ 4 ที่เราจะแกะกล่องกันนะครับผม ตัวที่ 5 Wonder Woman ในเวอร์ชันที่ใส่ Warrior เนาะเดี๋ยวพี่ต้นอ่านก่อน เขาเขียนว่า Wonder Woman นะครับ เป็นเวอร์ชัน Battle Lady Damage นะครับ เป็น Combat Metal ก็คือตัวนี้เป็นชุดแบบชุดต่อสู้เนาะเป็น Combat Metal นะครับ Battle พูดผิดนะครับ ก็คือเหมือนชุดต่อสู้ก็จะมีเกราะข้างล่างนะเป็นเกราะขาแล้วก็เกราะแขนนะครับผมเกราะแขนก็แบบเกราะที่รักค่ะที่รักเกราะแขนไม่ใช่นะครับหรือเป็นเกาะ island ไม่ใช่ครับพี่น้องโอเคนี่ก็จะเป็นตัวที่ 5 นะครับผมโอเคนะครับทั้งหมด 5 ตัว 5 แพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจเหมือนกันเลยเนาะด้านหลังก็จะบอกตัวละครต่างๆ แล้วก็ตัวบุ๊กนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับถ้าเราไปซื้อกันเนี่ยสนนราคาถือว่าถูกมากนะครับลองไปหาและจับจ่ายซื้อสอยกันได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่ต้นจะเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้พี่เบ๋ลอง pause ไว้สักครู่หนึ่งพี่ต้นจะแกะทุกตัวเลย และเอามาตั้งโชว์ทีละตัว และให้รีวิวพร้อมๆกัน ว่ามันจะสวยมันจะอินขนาดไหน แต่อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มา โยโยโยนี่คือ 5 ตัวที่เป็น wave ใหม่ของ Justice League Metal Metal โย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 ถ้าทุกคนต้องการจะหากัน ถ้าทุกคนต้องการจะหากัน ลองดูใต้คลิปนี้ได้เลย เราจะแชร์ลิงก์ซื้อขายไปให้ทุกคน โยโยถ้าทุกคนต้องการจะไปซื้อนะ ถ้าทุกคนต้องการจะไปซื้อนะ หน้าร้านก็มีกับร้านกัปตันทอย ว้าวเย้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับน้องๆ แต่ละตัวมีความฟินยังไง เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตเคลียร์ก่อนเนาะ เอาไว้แต่ข้างๆก่อนละกันเนาะ ให้มันเรียงแบบ นี่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มรีวิวจากตัวที่เป็นตัวนี้ก่อนเลย The Flash นะครับผม The Flash นี่เราจะใช้อันนี้วางอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องๆ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ความฟิน ความอิน ความเจ๋งมาอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องและท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวพี่ต้นจะยืมโทรศัพท์พี่เบ๋ก่อนนะครับ พี่ต้นจะเปิดแฟลชให้น้องๆดูนะครับผม และพี่ต้นจะส่องเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่ตึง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 น้องเห็นไหมข้างในมันจะเห็นเป็นโครงสร้างของของเล่นเห็นไหมครับนี่ นี่คือความเจ๋งของตัวละครตัวนี้ และถ้าเราเล่นแบบในมุมมองที่ใส่แฟลชวิ่งอ่ะ มันจะเหมือน The Flash เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าให้เอา Flash มาเล่นนะครับ นี่คือความเจ๋งมากๆนะครับ ตัวหัวนะครับหมุนได้ 360 องศานะครับผมจุดขยับถือว่าดีนะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคน แขนยกขึ้นมาได้ที่ 180 แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับหมุนได้ 360 องศานะครับ ขยับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้อย่างนี้เลยนะครับ หมุนได้ 360 แล้วก็ขึ้นลงได้ปกตินะ ต่อไปช่วงเอวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้พัฒนาขึ้นหรือยังเดี๋ยวพี่ต้นขอลองหมุนช่วงเอวก่อน เฮ้ยช่วงเอวหมุนได้ครับน้องๆ นี่ พอเราหมุนใช่ป่ะ เราจะเห็นตัวฟันเฟืองด้านในเห็นไหมครับดูไหมครับนี่เห็นหน้าข้างในเห็นไหมเราจะเห็นตัวนี้มันหมุนตามนะครับผม แล้วก็ดูขา โอ้โหขาวิ่งได้แค่นี้เองนะครับน้องๆ เห็นไหมได้ยกไม่ได้เป็นแบบ 90 นะครับ แต่ตรงนี้งอได้ไหม เป็น L joint นะครับผม ข้างหลังล่ะ เฮ้ย ข้างหลังได้ เฮ้ย นี่ทาดาดานทาดาดานทาดาดานทานทาดาดานทาดาดานนี่เป็น leader นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาใส่ท่าเล่นกันดีกว่า เขาบอกว่าให้มันเป็นแบบนี้นะครับนี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ลองดูก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาบอกว่าตัวนี้มันจะต้องตั้งใช่ไหมอย่างนี้เลยนะปึ๊บนี่อย่างนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะพับได้ครับน้องๆนี่ตัวนี้มันจะพับได้เห็นไหมมันจะพับอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็พับได้อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็เอาตัวนี้มาเกาะตรงนี้ได้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องๆเห็นไหมเนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราใส่ให้มันแบบเล่นได้แล้วก็วิ่งได้นะดูนะฮึบเห็นไหมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ The Flash เอาใหม่ The Flash นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือจะพับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนสายฟ้าน้องๆ มันจะพับแล้วก็ให้เราเล่นลูกเล่นได้ต่างๆนะครับ พับอย่างนี้ก็ได้ พับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะพับไงก็ได้นะครับ แต่การพับเนี่ยถ้าเราพับแบบงอๆหลายๆครั้งอย่างเงี้ย จึกจึกจึกมาทำให้พลาสติกร้อน แล้วพอพลาสติกร้อนมันจะละลายและขาดนะครับ ตัว The Flash นี้ถือว่าสวยนะในมุมพี่ต้นเนาะ ในชุดคอลเลกชันหนึ่งเขาจะให้มาแบบนี้เลยนะ นี่หนึ่งชุดก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็จะสวยเลยเห็นไหมครับนะครับ นี่คือ The Flash นะครับผมสำหรับใน The Ton Hero เนี่ยพี่คิดว่าตัวละครตัวนี้นะ ถ้าในมุมของการให้ texture ต่างๆ ที่ต้นว่าให้คะแนนดีเลยนะครับ ถือว่าน่าซื้อนะครับผม ตัวต่อไป เรามาดูตัวต่อมานะครับ ตัวนี้คือ Superman นะครับ ในเวอร์ชั่นที่บอกได้เลยว่า เฮ้ยพี่แกทำไมกางเกงไม่มีลายเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะ แต่พี่ต้นไม่ชอบตรงที่กางเกงมันไม่มีลายและกางเกงแบบ คือมันเป็นกางเกงเหมือนใส่กางเกงยีนนะครับน้องๆ แต่ก็คือสิ่งที่ชอบมากที่สุดคือตาและก็หน้าเห็นไหมสวยมากนะครับผม แล้วเราก็ได้ผ้าคลุมเป็นกำมะหยี่มานะครับนี่เห็นไหมครับ แต่ผ้าคลุมมีกลิ่นนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ลาย texture กล้ามเนื้อถือว่าสวยนะโอเค สิ่งที่พี่ต้นชอบที่สุดเรามาดูการหมุนหัวได้ 360 องศานะครับผมนะไปกลับคอขยับได้นะครับเห็นไหมนี่ขยับได้นะครับ คอเป็น ball joint นะนี่แล้วก็แขนได้ 180 องศาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับน้องๆนี่ นะครับเห็นไหมนะครับผมขาได้ 90 นะครับผมเป็น ดับ L joint นะครับแขนก็เหมือนกันนะครับแขนเป็น L joint ไหมเป็น L joint เหมือนกันนะครับข้อมือหมุนได้ 360 นะครับ งอขึ้นงอลงได้เจ๋งเลยนะครับสิ่งสำคัญพี่ต้นจะใส่นี้ให้ดูอาวุธตัวนี้ครับน้องๆเป็นอาวุธที่คล้ายๆกับตาเลเซอร์อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย เนี่ย ตาบอด แทงตาไม่ใช่ครับพี่น้องนี่มันจะมีเขี้ยวต่อตรงนี้เห็นไหมครับกับร่องต่อตรงนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะใส่งี้นะครับ นี่เราต้องประกอบงี้ฟึบเห็นไหมแล้วเราก็เอามาเหน็บตรงหัวนี่ ฮึบสิ่งที่เกิดขึ้นคือซูเปอร์แมนมีไฟตาเลเซอร์แล้วเราก็หัว นะครับเจ๋งไหมครับน้องๆนี่คือความฟินเนาะเห็นไหมถ้าเรายิงเงี้ย นะครับนี่คือซูเปอร์แมนกับ Eye Laser Race นะครับผมนี่ถ้าตัวนี้นะในมุมพี่ต้นเนี่ยพี่ต้นคิดว่าลูกเล่นที่ชอบที่สุดคืออันเนี้ยนะพี่ต้นว่ามันเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้นะเห็นไหมดูนะ The Flash อาชา The Flash มีแสงเลเซอร์นะครับตัวนี้ถือว่าสวยนะครับในมุมพี่ต้นให้ที่9คะแนนเย้ครับน่าเก็บมากเลยนะครับผม ตัวต่อมาเดี๋ยวเรามาตั้งนี้ดีกว่าเนาะตั้งนี้ดีกว่านะครับผม ตัวต่อมาเป็น Wonder Woman นะครับผม Wonder Woman นะคือถ้า Wonder แปลว่าวิเศษนะ Woman แปลว่าผู้หญิงนะผู้หญิงวิเศษนะครับเหมาะให้กับพี่เบ๋เลยนะครับเป็นพี่เบ๋เป็นผู้หญิงพิเศษเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ให้ดูความสวยงามก่อนนะครับผมแล้วก็ให้ดูอาวุธด้วยนะครับเดี๋ยวเราหมุนให้ดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสวยเนาะเห็นไหมครับ ตื่นปั๊มหัวใจก่อน เป่าปากเป่าปาก ตื่นแล้วครับ ปากพี่ต้นเหม็นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้สิ่งที่พี่ต้นชอบที่สุดคือหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปครับน้องๆเห็นไหมคอลเลคชันนี้ค่อนข้างสวยนะหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปและสวยมากดูเล่นลูกเล่นที่ตาพี่ต้นคิดว่าเขาไปร้านห้างมานะครับแล้วไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้านะหัวนะหมุนได้นะครับไม่ถึง360นะมาข้างนี้ได้แค่ประมาณ90องศาแต่ข้างนี้ได้ประมาณ55นะไม่ถึง360เนาะเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นแบบยางชนิดพิเศษ polyethylene เนาะเป็นยางแบบแข็งๆอ่อนๆหน่อยๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยางเหมือนกันที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับผมแล้วนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น บ่วงนะบ่วงสีทองเนาะเป็นบ่วงแห่งสัจธรรมคือคล้องไปปุ๊บจะพูดความจริงนะครับผมตัวแขนยกได้ข้างนี้ที่90นะครับแต่ข้างนี้ได้ไม่ถึง90เพราะว่าติดเกาะแขนถ้าเราฝืนเกาะจะแตกนะครับเพราะว่าเกราะมันติดกาวมานะครับเห็นไหมมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับชิ้นงานนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะตัวแขนตรงนี้หมุนได้360นะครับผมข้างนี้แน่นดีนะครับส่วนข้างนี้ล่ะข้างนี้ก็โอเคนะใช้ได้เลยตรงนี้เป็น L joint นะครับ L joint นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นหมุนได้360งอขึ้นงอลงได้นะครับผมนี่เห็นไหมดูข้างนี้เนาะงอขึ้นงอลงได้นะครับงอ ตัวขาพี่ต้นกลัวตัวขาที่สุดเลยเพราะว่ามันติดกระโปรงนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าได้เห็นไหมจริงด้วย ยกไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้จะเน้นเป็นเกราะเห็นป่ะทุกทีที่เราดูหนังตัวนี้จะเป็นเนื้อผู้หญิงถูกไหมครับตัวนี้เป็นเกราะแล้วตรงนี้ล่ะเป็น L joint เหมือนกันเห็นไหมครับทั้งสองข้างก็เหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ยเป็นนางมณีเมฆรามาแล้วเอ้ยนางมณีเมฆรามาแล้วเอ้ยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาลองใส่อาวุธกันดูซิว่าจะสวยไหมนะครับ โอ้โหอาวุธก็ใหญ่กว่ามืออีกอะดูดิดูดิพอใส่ปุ๊บมือปีโอ้ my god แต่ก็สวยนะเรามาดูข้างนี้สินี่ตัวนี้จะเป็นโลโก้ Wonder Woman เห็นไหมเป็นโลโก้แบบนกเห็นไหมครับนี่นะโอเคอุ้ยแป๊บนึงนะครับนี่ พี่ต้นขอใส่ตรงนี้ก่อน พี่ต้นไม่แน่ใจว่ามันรวมเฮ้ยมันรวมเป็นกระบองได้น้องๆแป๊บนึง ขอใส่อย่างนี้ก่อนเห็นไหมสิ่งแรกคือจะเป็นประมาณนี้ฮ่านางมณีเมฆรามาแล้วจ้ารอแก้วรอแก้วให้ฝนตก นี่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับรวมอาวุธก่อน ทึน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 ชอนี่จบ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 นี่ครับผม นี่คืออาวุธของ Wonder Woman นี่ให้สวยนะพอรวมปุ๊บสวยเลยสวยมาก ฟินนี่ เห็นไหมครับนะครับนี่ตัวนี้พี่ต้นให้10คะแนนน่าเก็บมากเลยนะครับตัวนี้น่าจะขายดีที่สุดถ้าพี่ในมุมพี่ต้นว่าเนาะนะเพราะว่า wave 1 wave 2เนี่ยพี่ต้นไม่เคยเจอ Wonder Woman มาขายเลยนะครับผมแน่เอาวางไว้ก่อนนะครับต่อไปตัวนี้พี่ต้นชอบมากคือแบทแมนพี่ต้นไม่เคยเห็นสูทแบบนี้เลยนะครับสูท SUIT ที่แปลว่าชุดสูทเนาะถ้าเกราะเขาจะเรียกว่า armor นะครับผม ARMOR เนาะนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบทแมนในเวอร์ชันที่เป็น digging นะครับก็คือขุดเจาะนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะสวยมาก ถือว่าใช้ได้นะครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผิวดำนะครับเกราะปนทองนิดๆแต่ที่ชอบที่สุดคือหน้านี่ที่พี่ต้นบอกเสมอว่า Metal เนี่ยพยายามเล่นลูกเล่นที่ดีมากๆแล้วฟินมากๆคือการลงลาย detail ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับหน้า texture สวยนะเห็นไหมจะมีพวกชุดเกราะอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นลายชุดเกราะแบบชัดๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างตัวนี้ไม่ได้ให้ผ้าคลุมนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เราหมุนหัวซิหมุนได้แค่นี้เพราะว่าติดตรงเกราะตรงนี้เห็นไหมครับแล้วหมุนกลับมา ได้แค่นี้นะครับตัวเงยล่ะ เงยได้นิดหน่อยเห็นไหมถ้าเราดูงี้เงยได้นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ยังเป็น bend effect อยู่นะก้มก็ได้นิดหน่อยเราลองดูซิติดเกราะไหม นี่ครับได้180ชัดเจนมากนะครับลองหมุนตัวเอวซิ หมุนได้360เห็นไหมครับนี่คือครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ลองหมุนปุ๊บได้360นะครับผมอุ๊ย อ๋อไม่ใช่นะครับมันเป็นเฟืองนะนี่น้องๆเห็นไหมน้องๆจะเห็นเฟืองข้างในอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นะน่าจะเห็นยากหน่อยเพราะตัวนี้เป็นสีดำเนาะนี่ นะครับถือว่าสวยแล้วถ้าเป็นตรงนี้ล่ะเรามาดูซิยกได้ 90 องศา เพราะอะไรเรามันไม่มีติดตัวอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น L joint แบบนี้เลยนะครับผมตัวแขนตรงนี้พี่ต้นลืมบอกเลยเป็น L joint เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้หมุนได้ 360 ขยับขึ้นลงได้ปกติ หมุนได้ตรงนี้ก็คือหัวไหล่นะครับ shoulder หมุนได้ 360 ไปกลับนะครับทั้งสองข้างเลยนะ แต่เรามาดูกันดีกว่าพอเราใส่เกราะแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย อ๋อไม่ใช่สีหลุดนะครับผมตกใจหมดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาใส่เกราะกันดีกว่า แล้วมันใส่ยังไงล่ะยังมันใส่ยังไงล่ะมันใส่ยังไงอ๋อมันเป็นแบบนี้ครับน้องๆข้างนี้คืออันนี้ใส่ตรงนี้ ฮึบนี่อย่างนี้ครับ ส่วนข้างนี้คืออย่างนี้ ฮึบงอ งอนี่ทืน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  ทืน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 นี่เป็น The Matrix หน่อยครับ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ครับน้องๆมันรวมอาวุธได้อีกแล้วน้องเห็นรูตรงนี้ไหมครับนี่คือความฟินของของเล่นนี้นะใครสนใจนะครับผมพี่ยังบอกเหมือนเดิมเลยลิงก์ที่ซื้อขายอยู่ด้านล่างและที่สำคัญใครอยากไปเจอหน้าร้านที่ร้านกัปตันทอยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับผมนี่ ฟุบเจ้าเท่มากน้องๆแล้วมันสามารถทำอะไรได้ดูตรงนี้ครับ ทืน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 มันคือผ้าคลุมในอีกแบบหนึ่งเห็นป่ะเห็นไหมเป็นเกราะไอพ่นฟลุดนทึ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 น สวยนะครับผมตัวนี้ให้ที่10คะแนนน่าเก็บมากครับผมเดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับเดี๋ยวนอนไม่ได้ นี่สวยเลยนะครับ สวยเนาะพี่เบ๋เนาะพี่เบ๋ ยักหน้าหน่อยสิครับพี่เบ๋จะหลับตลอดเลยพี่น้องๆครับทุกคนกระตุ้นพี่เบ๋แล้วพี่เบ๋พี่เบ๋พี่เบ๋นะครับผมต่อไปตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้พี่ต้นชอบมากเมื่อกี้ เราเห็นใช่ไหมตอนอยู่ในกล่องมันใส่หน้ากากที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกล้องอินฟราเรดแต่หลังจากนั้นถอดมาเป็นกล้องรัชตะนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่กล้องห้วยไร่ด้วยนะโธ่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราหมุนให้น้องๆทุกคนดูก่อนนะครับอาวุธที่เขาให้มามี2อันนะครับเดี๋ยวลูกเล่นอันนี้จะดีมากๆลองดูจนจบคลิปเลยนะครับน้องๆแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวห้อยนะครับผมนี่อย่างเงี้ย ทึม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 เดี๋ยวพี่จะเปิดแฟลชให้ดูนะครับนี่เหมือนกันกับตัว The Flash เป๊ะๆเลยดูนะครับผมน้องๆ1 2 3 ทืดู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 ทื เห็นไหมครับตัวจะเป็นสีฟ้าๆเห็นไหม นี่คือยางชนิดโพลีเอทิลีนที่เป็นชนิด clear blue คือ clear แบบใสๆ ตัวนี้เนี่ยถามว่าจริงๆทำไมไม่ใช่สีผสม พวกนี้ก็จะมี clear ใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็น clear red อย่างนี้เนาะเห็นไหม นะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นชัดเจนกว่านะครับผมแน่สวยเลย เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว sticky ก็คือตัวดูดนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเชือก เดี๋ยวพี่ต้นจะเล่นให้ดูเนาะจะติด2ฝั่งแบบนี้นะครับ ต้องดูกันนะครับ ดูกันถึงจนสุดท้ายเลยนะ แล้วก็จะเอาตัวนี้มาห้อยคล้องอย่างนี้นะครับ เห็นปะแล้วก็จะโผล่ลงมานะครับผม แล้วก็อันต่อมาคืออันนี้ครับผมน้องๆ ตัวนี้นะครับถอดออกได้เห็นไหมแล้วพี่ก็จะเห็นหน้าเบนเอฟเฟกเห็นไหมครับ แต่ประเด็นคือน้องครับมาดูตรงนี้ซูมนะครับพี่เบ๋เขามองอะไรอยู่อะตานี้เขามองอะไรเขามองที่พื้นเขามองอยู่หรือเปล่า เห็นไหมตาเขามองลงพื้น ตาเขามองลงพื้นลงพื้นใช่ไหมง่ายเห็นว่าตลกดีนะครับน้องๆอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าหัวหมุนได้ไหมหัวหมุนได้ ไม่ได้แค่นี้เหมือนกันเลยเกราะเหมือนกับตัวนี้เป๊ะเลยเห็นไหมเกราะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเลยหมุนได้แค่นี้นะครับเห็นไหมนะต่อไปเรามาดูด้านนี้นะครับ ก็หมุนได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นจะหมุนได้แค่180เนาะก้มเงยได้ไม่เยอะนะครับผมก็สวยอยู่นะ แต่ก็ถือว่าฟิน แต่เรามาดูตรงนี้ ถ้าตรงนี้มันมีเกราะเงี้ยพี่ว่าไม่สามารถที่จะยกได้180นี่ไงจริงด้วยเห็นไหมเห็นนะได้แค่นี้เองเห็นนะไม่ถึง180นะครับผมตัวเอวหมุนได้360นะครับค่อนข้างสวยแบบไปกลับนะครับเอาแล้วไงนี่ไงเห็นไหมพี่ไปฝืนมาเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับน้องๆทุกคนต้องระวังนะตัวหัวไหล่นะครับหมุนได้360องศานะครับทั้งสองข้างนะครับผมนี่นะครับแล้วก็แขนตรงนี้เป็นแบบ L joint นะครับผมนี่สวยเลย แล้วตรงนี้หมุนได้360นะครับขยับขึ้นลงได้นะครับไม่หักไม่กาวไม่งอนะครับผมขาได้90องศาอย่างแน่นอนเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ L joint นะครับผมนี่แหละอวดของเดย์มันต้องแบบนี้ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ please subscribe everyone please subscribe for me นะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ว่าฟินกันขนาดไหนตามพี่ต้นมาเลยครับผมมา นี่ครับนี่นะครับ เดี๋ยวพี่เบ๋ลอง pause ก่อนแป๊บนึงครับผมโอเคครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกับความฟินแบบนี้กัน ถ้าน้องๆรักพี่ต้นนะครับ และก็อยากจะหาของเล่นแบบนี้อย่าลืมร้านกัปตันทอยและที่สำคัญ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กับพี่ต้นด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับแบทแมนลุยแบทแมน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 ตะนันตะนันไปแล้วครับบ๊ายบายเย้รักทุกคนเสมอนะครับวู้